คนเราถ้าไม่มีหิริโอตตัปปะไม่มีความละเกรงกลัวตบาปไม่มีความละอายแก่ใจเนี่ยมันก็ทำได้ทุกอย่างบุคคลใดโกหกเนี่ยจะไม่ทำชั่วเป็นไม่มี โกหกนี่แหละเป็นโมฆะบุรุษไม่ว่าหญิงชายเรียกว่าโมฆะบุรุษคือคำพูดของเขาเนี่ยจะเป็นโมฆะทั้งหมดเลย ถ้าคนโกหก โมฆะหมายถึงล้มละลายเชื่อถือไม่ได้ อะไรจะเกิดก็มันเกิดไปถ้าเรามีศีล ตายเพราะศีลเพราะธรรมไม่ยอมตายเลย ให้มันสมกับเป็นลูกพระพุทธเจ้าชายชาติพระเนี่ยอดข้าวทีละสามวันสี่วัน เดือนหนึ่งนี่ฉันข้าวไม่กี่ครั้งเนี่ยหลวงตาก็อดมาแล้ว แล้วจะมาบวชเอาอะไรล่ะถ้าไม่บวชเอาศีลเอาธรรม อดหลับอดนอนเป็นเดือนๆไม่จะมาพูดพล่อยๆความคิดเนี่ยมันสร้างมโนภาพเป็นตัวได้ ถ้าใครละเอียดนะถ้าถ้าเห็นลมเป็นสีแสงเนี่ย ลมเนี่ยถ้าใครฝึกจนละเอียดจะเห็นเป็นแสงเหมือนแสงลุงเลยนะลมหายใจเนี่ยบางคนนี่ลมหายใจเนี่ยเป็นควันเหมือนควันบุหรี่วิ่งเข้าวิ่งออกเลย พวกนี้ใจละเอียดมาก จะเห็นความคิดนี่เป็นตัวตนเลยเป็นคนเลย คิดถึงใครเนี่ยคนนี่ไปถึงคนนั้นเลย มันถึงหน้าได้ถึงรู้ว่ามารที่มีฤทธิ์คือความคิดของเราเอง ทุกอย่างเกิดจากความคิดทั้งหมดเลย สร้างขึ้น งั้นมันจะสร้างผีหลอกตัวเองไหม เชื่อไหมอุปทานน่ะ เราไป เหยียบเชือกอ่ะ คิดว่างูเนี่ยโอ้โหกระโดดโยงตกใจเลยนะ จริงๆ เคยเคยไหมเหยียบเหยียบเชือกอ่ะนึกว่างูเนี่ยโอ้โหเกือบช็อกตายอ่ะ ถ้าไปเหยียบงูเราคิดว่าเชือกเราเฉยเห็นไหม นี่เขาเรียกอุปทานนะ จิตนี่มันสร้างขึ้นได้มากเลยบางทีสร้างตัวเราเนี่ยเป็นหลายๆคนก็ยังได้เลย อย่าไปสร้างอย่าไปเห็นมันกลับมาสู่อานาปานสติอยู่ในฐานของลมเลยพวกนั้นก็จะค่อยหายไป เรียกว่ามันสร้างนิมิตขึ้นมาได้หมด อย่าไปหลงเอาความวิเศษวิโสมันนะมันหลอกลวงมากนะ <coughs> โลกของจิตย่อมเสือกย่อมใส ต้องเอาศีลเอาธรรม ต้องฝึกต้องหัดให้มันมีศีลมีธรรมมีสัจจะนะจิตใจค่อยจะ เข้าถึงนั่นแหละเขาเรียกว่าใจมีศีล นี่จิตเห็นจิตจิตในจิตเนี่ย จิตตัวหนึ่งคือจิตตสังขารจิตตัวหนึ่งคือตัวสติ เขาเรียกจิตเห็นจิตแหละ เห็นความคิดนี่นะ หลวงตาเปรียบความคิดเนี่ยสังขารเนี่ยวิ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่สติเราเนี่ยวิ่งยี่สิบเองมันถึงไม่เห็นจิตมันถึงไม่ทันจิต ถ้าเราเจริญสติมาเนี่ยนะ ให้มันได้ยี่สิบร้อยยี่สิบเท่ากันนั่นเรียกว่า รู้เท่าทัน แล้วมันจะเห็นกัน ไม่ใช่มันช้าลงนะความคิดเนี่ยแต่สติเราไวขึ้น